สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าค่ะ มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยก็มีตัวเลขแนวทางจากอาจารย์กระชายดำโค้งสุดท้ายนะคะงวดนี้ รอบนี้รอบสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่งกันค่ะ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะงวดนี้โค้งสุดท้าย คลิปที่แล้วเอาลงให้แล้วเนาะค่ะ แต่บ่แม่นโค้งสุดท้ายมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวกะมาตามต่อกับทางช่องฟ้า ตัวเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 จะเข้าบ่เนาะค่ะ เรามาลุ้นนำกัน ตัวเลขของอาจารย์กระชายดำเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายเรามาลุ้นกันว่าโค้งสุดท้ายสิเข้าบ่เนาะ โค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง โค้งสุดท้ายนี่บ่หลายโตค่ะ มีเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวเท่านั้นนะคะ คลิปก่อนน่ะลงให้แล้วเป็นวิ่งหานะคะ วิ่งหา วิ่งหาบนวิ่งล่าง วิ่งหามีวิ่งบนมีหากับ8ค่ะ ส่วนล่างก็จะเป็นเลขวิ่ง8กับวิ่ง3นะคะ และอาจารย์เพิ่นก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าผู้ใดอยากรู้คลิปที่แรกก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปของช่องบ่าวทูนสาวจอยเด้อค่ะ ลงให้แล้วเนาะ มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วมาลุ้นกัน โค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำก็ยังเน้นโตเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันว่าเน้นโตเก่าเป็นตัวใดเนาะค่ะ ว่าถ้าครบ6แล้วบอกด้วยนะ เน้นตัวเก่าจะเป็นตัวไหนมันก็จะมีวิ่งบนเนาะค่ะ วิ่งบน แล้วก็จะมีวิ่งล่าง งวดที่แล้วของอาจารย์กระชายดำบ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่ให้บ่เข้าแต่เข้าเลขวิ่งเด้อค่ะ เลขวิ่งเข้าถ้าผู้ใดมักแล่นมักลูด จับไปเลยค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลไว้เลยค่ะ เอาหาไปจับคู่ตัวเลขที่อยู่ในใจของเจ้าของค่ะ จับไปเลยค่ะ หาหยัง 51 50บ่
54
เป็นไปได้เนาะค่ะ 54ก็เป็นไปได้พ่อเป็นไปได้ทั้งนั้น
อืม
54ก็เป็นไปได้นะ ตัวใดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ ลองเอาไปจับ ลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้เนาะค่ะ เลขบ่หลายโตความค่ะโค้งสุดท้ายของ อาจารย์กระชายดำ โค้งสุดท้ายไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็ยังเน้นตัวเดิม ก็ยังเน้นตัวเดิมนะคะทุกคน ตัวเลขของเซียนกะ หนีบ่พ้นชุดแรกค่ะ แต่ว่า ชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นจะ ฟันธงแล้วก็ตัดให้เลยค่ะว่า ฟันธงตัวใด ถ้าตัวเลข ที่ทางช่องลงให้ถูกใจพ่อๆแม่ๆ FC ก็ค่อยไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ถ้าบ่มัก ก็ผ่านเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าทางช่องเอามาลงให้ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวสาวจอยจะโชว์ตัวเลขของ อาจารย์กระชายดำให้ดูโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ ตัวเดียวเน้นๆ เข่ากับเข่าบ่เข่าก็รุดไปเลยนะคะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขไม่เยอะ โค้งสุดท้ายนี่ตัวเลขน้อยมากนะคะ ไก่ไปพอ มาพอ
ยังเลยค่ะ
เหลือเยอะไหม เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆพอไปซ้ายเบิ่งบรรยากาศ อยู่วัดเด้อค่ะ มาหาแนวทางให้พ่อๆแม่ๆ FC นะคะ มื้อนี้พามาชม บรรยากาศ อยู่ในวัดป่าค่ะ ชมบรรยากาศอยู่ในวัดป่านะคะ มาเอาตัวเลขกับ ค่ะ ทางช่องกะขอขอบคุณขอบคุณ อาจารย์กระชายดำค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลงกับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยเนาะค่ะเนาะให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุคนได้ นำไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ มาค่ะบัดนี้ มาเบิ่งตัวเลขโค้งสุดท้ายของ อาจารย์กระชายดำกันเลยค่ะ โค้งสุดท้ายมีตัวใดแน่ นี่คือโค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำนะคะ เห็นบ่พี่น้องพี่น้องล่างล่างล่างเนี่ย0 30ตัวเดียวเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่พ่อพ่อแม่ FC เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย อย่าลืมนะคะ ให้เป็นเพื่อแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ตัวเลขของอาจารย์กระชายดำส่วนมากเลขวิ่งจากเขาค่ะ ผู้ใดมักแล่นมักวิ่ง วิ่งไปเลยค่ะ บนล่างเนาะวิ่งไปเลย100
100 เมตรได้ปะ
เมตร1,000 เมตรก็วิ่งไปเลยค่ะ ของ อาจารย์กระชายดำนี่เลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดเด้อค่ะ แต่จับคู่ก็อาจจะหลุดแน่ก็มีหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นบ่ถ้าพ่อพ่อแม่แม่เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งหรือตัวเลขที่สาวจอยโชว์ให้บ่มักกะเบิ่งซื่อๆก็ได้เนาะค่ะ เบิ่งไปซักก่อนเบิ่งซื่อๆค่ะ เพราะว่าเป็นแนวทางเนาะ ดูเพื่อพิจารณา บ่มักกะผ่านค่ะ ถ้ามักกะจัดเต็มเหนียวเลยค่ะ จัดเต็มเหนียวลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลไปเลย ค่ะ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะ ทางช่องกะฝาก ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับทางช่องได้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจหาตัวเลขมาลงให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่งกันค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ